ทำไมมันได้ในด่านหลักเป็นด่านไอ้นี่วะ
เฮ้ย
ครับโฟ
เมื่อวานก็ ไอ้นี่ทั้งเกมทั้งด่านเกมทั้งวัน กินกระดูกทั้งวันนะ
เดือใบ6เกมติดนะเมื่อวานปืน อยู่บ้านเล็กอะ เดินมาทางบ้านใหญ่แล้ว
เดินกลางแมป
มันเดินไปพี่เอก
เฮ้ย
พี่เอกวิ่งไปหามันทำไม
skin แบบนี้
มีรูนไหม
ไม่มี
skin เทพ skin เทพ
อยู่กับกูบ้านใหญ่
เนิร์ดไงเนียมรอยเฮียอะไร
อยู่กับกูบ้านใหญ่
ด่านอะไรวะเนี่ย อัพโฟเหรอ
ไม่รู้ ใช่ใช่ทับโฟ
ทัฟโฟ
ครับผม
เอาอยู่ไหนวะกลางแมปปะ
น่าจะกลาง ยังเล่นไม่ได้เหรอ
ปั่นอยู่หน้าบ้านฟ้า
ทิ้งกูไปไม่ได้ กูจุกเด็กมันทิ้งกูเลย
ฝืนปะเนี่ยพี่เอก
ฝืนนี่
ฝืนไหม เหลือเชื่อ
ก็ฝืนมึงไม่ฝืนไหมให้มันจบป่ะ
โอ้โห วิ่งไปคนแรกเลยนะ
<laughs>
อีกนิดเดียวแตะเครื่องก็เสร็จแล้วนะ
เออ
มีรูนไหมสรุป
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
ทิ้งทิ้งทิ้งมันดับไปแล้ว
มึงเข้าจุกเด็กดิเฟิร์นผีไม่ไล่
คือกูแค่วนมาตรงนี้มันก็ไม่ไล่แล้วเนี่ยกูโดดเข้าแมนเทพมันไม่ไล่เลย
มึงจะบอกว่ามันกลัวมึงเหรอ
ใช่
เอ้าไอ้เหี้ยกูก็หันไปมองเลยว่าอยู่ไหนไอ้เวน
นี่ไง
ช่องแชทมึงเห็นไอพี่เอกเห็นคอมเมนต์ในช่องกูที่ด่าไอ้เฟิร์นป่ะ
ทำไม
ไอเฟิร์นบอกว่าไรเฟิลแทงหลังไม่โดนชื่อไรเฟิลแต่เล่นเหมือนปืนฉีดน้ำ <laughs> ไอเฟิร์นว่าไง
เดี๋ยวกู
กูเห็นแล้วช่องแชทนั้นน่ะมีคนใจดีไปตอบแทนกูแล้วนะใครก็ไม่รู้
ชื่อ
น่าจะไอคนนั้นคนที่เขาไปตอบแทนกูน่าจะสวนว่าไอ้โง่นั่นน่าจะสวนนะไอ้โง่ได้ดูตีมหรือเปล่ามาทางหนังบั๊ก
ชื่อ ชื่อไรเฟิลแต่เล่นเหมือนปืนฉีดน้ำ <laughs> กูจะรั่ว
กูน่าจะไปพิมพ์ตอบว่าปืนฉีดน้ำดำหรือด้านนะ
<laughs>
อัดแก๊สหรืออัดลม
ทำงานและดำเงา
มึงว่ามันจะตอบกูเหรอ
มันไม่ตอบมึงหรอก
กลับไปบ้านฟ้า
มันด่ามึงมันจะตอบมึงทำไม
ขึ้นเนินบ้านฟ้า
อุ้ยจ่อยิงไม่โดน
ไอเฟิร์นฉีดไปดิ
เอ้า
จะปั่นไฟ
มันไม่เห็นกูสักหน่อย
พี่เอก
อยู่ไหนวะ
อยู่บ้านเล็ก
ไม่รู้ <laughs> เจอมึงไหม
มึงไม่ปั่นนายเบนซ์ไม่เจอ
ไม่เจอ
มึงจูกดิไอ้เหี้ย
เขางงไงอยู่บนหัวมึงอ่ะบนเนินอ่ะ
มันอยู่ไหน
กูว่าเห็นเอ้ยไม่เห็นไม่เห็น
บนหัวอยู่บนหัว
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนจนได้ไอ้สัตว์
<laughs> เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยแม่งบอกให้จุกจุกไม่จุกสักที
มึงฉีกไปดิมึงฉีกไปดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวนี้กูว่า fake window ข้างหลังบ้านเล็กได้เว้ยเนี่ยมึง fake window ข้างหลังบ้านเล็กเนี่ย fake หน้าต่างเลยเชื่อกู fake ได้ หน้าต่างปิดเนี่ย
เอา
มันเล่นไม่เป็นหรอ
ไม่รู้ มึงก็ดูสภาพดิ
คือ อย่าใส่นะครับ skin นี้นะใส่ skin นี้จะเล่นเหมือนไอ้เจมนะ ไอเฟิร์นเดี๋ยวกูจะวนแทงแล้วเดี๋ยวกูนั่งแอบไอเฟิร์นมึงดูนะ โอ้ยไม่ทัน โอ้ยไม่ได้กูไม่มีกัดไม้ไม่ได้ละนั่งแอบไม่ได้ละ
ไม่พี่เปิ้ลแต้มปัดไม่เต็มไง ใครแกะอะไรอยู่ตรงนี้
โทเทมโทเทม
อ๋อ อึ้งโอ้ไม่ใช่ เฮ้ย
เปิ้ลมึงวิ่งไปหามันเอาไอ้เหี้ยกู
อะไร
<laughs>
คิดว่าวันนี้เขาจะได้แขวนนะ
อย่าเจอใครก็ไล่หมดเลยคนเนี้ย เที่ยวไปไหนแล้ว
กูไปแล้ว เราต้องเชื่อในสิ่งที่เห็นและเราก็ต้องเห็นในสิ่งที่เชื่อนะ
ติดแล้วนะเครื่อง
No one
ไม่เดินไวจังวะ
No one No one No one
มีอาป้า อุ้ย เดี๋ยวเปิดขวากลางให้
เปิดสายกลาง เฮ้ยผมเปิดแทงแต้มตั้งแต่เกมไหนวะน่ะ ลืมให้แต้มเลย เดี๋ยวคืนให้เดี๋ยวคืนให้โหไอ้เหี้ยผ่านมากี่เกมแล้วเนี่ย
ทีมบล็อกหน่อยทีม
ลงได้ยังไม่ได้แตกเพื่อนบล็อกได้
ตอนนี้กูยังไม่มี stack เลย
เออกูต้องช่วยล้มไปเลย เร็วๆกูต้องช่วยเร็ว
อยู่บนนะอยู่บน
มึงก็วิ่งลงมาเล่นกลาง map ล้มกลาง map จีเฟิร์นประตูมันอยู่กลาง map สองบ้าน
โอ้โหใช่ยิงขึ้นฟ้านะตรงนี้ยิงกับเคป้านะ <laughs> ยิงกับเคป้านะเคป้าอาซิบัลลาก้านะ
ขอบล็อกหน่อยไปเพื่อนขอบล็อกหน่อย ไป
เออกูได้ <laughs> เบนฮิวกู เฮ้ยเหี้ยเบนมันมา
คือ แล้วก็เมินเลยอะไรวะ
ล้มไปเลยพี่เอกล้มไปเลยกูจะทำ quest
เออให้ต่อบล็อกกันก่อนดิเดี๋ยวให้ช่วยอยู่แล้วขอบล็อกกันให้ stack มันครบก่อน
ไอ้แบงค์บล็อกดิ
<laughs> เฮ้ย
ดีดี
เฮ้ยอุ้มเลย
บล็อกเลยบล็อกงี้บล็อกงี้บล็อกงี้บล็อกนะ เฮ้ยเดือดโคตรไวเลย
เอ้าเฮ้ย
บล็อกเลยบล็อกเลยบล็อกเลย เอาไอ้เหี้ยกูจะช่วยกูจะทำ quest
<laughs>
กูบอกว่าให้บล็อก
อันนี้เพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยเดินไปไหนอะเอ้ากูมีตัวตนปะเนี่ย
เอ้า
ไอ้ชาย
อย่าบอกนะเปิดประตูอะเปิดประตูเหรอ
<laughs>
เอากูยังไม่ได้ quest ช่วยเลยขี้เกียจทำ
อ้าวเปิดประตู
quest เหี้ยนี่แล้วไม่อยากใส่ borrow
ก็ไม่ต้องใส่ดิไอ้เหี้ยก็เนียนช่วยเอาดิ
ไม่ได้มันต้องโอ้โหเหี้ยต้องช่วยปลอดภัย
ฮิวอะไรกันอะ
ถ้าช่วยแบบเหี้ยเฟิร์นก็ไม่มีทางทำ
ไปเรียก
quest นี้ได้หรอกนะ
ไม่มีนะที่ช่วยแบบกูอะช่วยแบบพี่เอกนะโดนนี่เลยนะ ฟันหัวนะ
เอ้า
เอา
เอา
หาย
แล้วไป
เออ
ไปเลย
ไหนแล้ววะ
ฟันหัวนะช่วยแบบพี่เอกอะ
มันไปไหนแล้ววะ
เจ็ด
ไปเอาไปเราต้องลงหลุมต้องลงหลุมต้องลงหลุม
เฮ้ยไปใกล้ๆให้ใกล้ๆนี่แล้วค่อยออกดีกว่า
เออใกล้ๆเราค่อยออกดีกว่า
ออกไปออกไปออกไป
เออก็ยังไงเดี๋ยวออกให้เราแป๊บนึง
กูวิ่งออกด้วยทางนั้นนะ
อ้าวมึงไม่เอามึงคนดูขอแต้มมานะ
คืนแต้มนะช่องแชท คนดูคืนแต้มนะช่องแชท
แล้วผมเปิดแทงตั้งแต่เกมไหนวะเดี๋ยวผมคืนแต้มให้ผม
คนดูขอแต้มมา
ไอ้แบงค์อยู่ไหนเนี่ย
คืนแต้มให้
ฮะ
โอ้โห
ไอ้เฟิร์นไปลงหลุมดิ
นี่ไง
มึงก็ออกไปดิกูจะได้ลง
ก็มึงก็เดินไปลงสิไปเร็วๆหลุมอยู่บ้านฟ้าไป ไปเร็ว
มึงออกไปดิ
เราไปลงหลุมไอ้เฟิร์นคนดูเขาแลกแต้ม
มันไปอยู่ไหนวะไอ้แบงค์
แทงน้ำแทงน้ำ
มานะ
แล้วไปทำอะไรแทงน้ำ
ไอ้เฟิร์นวิ่งไปดิเดี๋ยวไม่ทันนะ
มันยิงขึ้นฟ้าทำไมวะกูอยู่ไปแล้วเนี่ยมึงออกไปดิ
โกหกนะกูเห็นมึงอยู่นะไอ้เฟิร์น
ออกไปดิ ออกไปเร็วแบงค์ มึงออกไปเร็วๆ
ไม่งั้นเกมหน้ามึงทำอีกนะเว้ยเฟิร์นมึงเดินไปเร็วบ้านฟ้า
กูคืนแต้มเขานะไม่มีอะไรยาก
เอ้ยมึงทุเรศเกินนะเฮ้ยโหคนเขาซื้อของเขาอยากได้ของเปล่าเขาไม่อยากได้เงินคืน
เฮ้ยออกเลยออกเลยตอนนี้ดูดิมันจะวิ่งไปทันว่าออกเลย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 ให้เวลามันหน่อยนึงให้เวลาหน่อยนึงเบสออกไปเลยเออไปดิ
ฐานออกไปดิ ออกดิออกดิ
<laughs> โดนยิงทีดึงมาว่าแตกไอสัตว์กูบอกเลย
นี่ผมทำเพื่อคุณพิโร่เลยนะ เจ็ดแม่มันปิดแล้ว
ไปดิไป
ไปเปิดดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เปิดแล้ว
เอารอดโอ้โหสุดยอดนะ
ไอ้
เฉียดฉิว
มันยิงไม่โดนได้ยังไงวะน่ะ
ไอ้เหี้ย เหลือเชื่อ
What
แค่กูก้มหลบแค่นี้ก็คือไม่โดนหรอ
ไอ้เหี้ย
เอกอะไรเนี่ย
มันยิงไม่โดนได้ไงวะน่ะ
มันต้องตายแล้วตะเกีย